Baan SinnSonn สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาอัปเดตฝรั่งนะคะ ที่สวนนะคะให้ดูมุมกว้างๆนะคะ บางแถวยังไม่ได้ปลูกนะคะ นี่วันนี้จะพามาดูเจินจูหงนะคะ หรือเจินจูแดงหรือว่าชมพูพันทิพย์นะคะ ฝรั่งไต้หวันเนื้อแดงอีกพันหนึ่งที่ส่วนตัวเราชอบรสชาติเขามากๆนะคะ อันนี้พวกต้นพวกนี้ก็จะเป็นกิ่งตอนที่เราตอนเองนะคะ ในแถวก็จะมีขนาดหลายรุ่นเพราะว่าทำไปปลูกไปนะคะ ทยอยปลูกไปนะคะ บางต้นปลูกมาก่อนก็จะโตแล้วห่อลูกแล้วนะคะ อย่างพวกนี้ที่ห่อลูกนะคะ อายุ1ปีแล้วนะคะ เราก็จะตัดทรงพุ่มให้เป็นเตี้ยๆนะคะ ประมาณ1เมตร แล้วก็เอากิ่งออกด้านข้างเอาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ห่อลูกนะคะ นี่เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่ดก ดกมากๆนะคะ เพื่อนๆดู นี่นะคะ อันนี้คือเมล็ดออกบ้างแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายก็จะเหลือไว้แค่กิ่งละ1นะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูลำต้นเขาแล้วก็ดูจำนวนอีกทีค่ะ ว่าจะไว้เยอะมากน้อยก็ดูตามความเหมาะสมเอานะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือกำลังห่อนะคะ นี่อันนี้ก็เหมือนกัน นี่นะคะ ลูกดกนะคะ เจินจูหง เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมานั่งชิมด้วยกัน อันนี้ต้นนี้นะคะ ตอนพายุเข้ารอบก่อนหน้านี้ค่ะ ต้นล้มนะคะ ต้องเอาก้อนหินมาช่วยประคับประคองนิดนึง นี่นะคะ ลูกดกค่ะพันนี้ ดกไม่ต้องห่วงเลยดกนะคะ แล้วก็แตกกิ่งใบแข็งแรงสวยงามนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมานั่งเลย นี่นะคะ นี่เป็นถุงอุปกรณ์ทำงานนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูเลย จริงๆกิ่งต่ำๆอย่างเงี้ย ควรจะตัดออกเพราะว่าเวลาตัดหญ้าอะไรเงี้ยจะทำงานค่อนข้างลำบาก แล้วก็มดก็จะขึ้นง่ายดูนะคะ มีมดเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ความดก ดกค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูลูกที่ห่อนะคะ นี่ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูสักลูกหนึ่งนะคะ ดู สีสวยมาก สีสวยมากๆค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชิมเลย ดูก่อน ดูผิว สวยมากนะคะ นี่ ผิวจะเป็นแบบ ขรุขระนิดนึง สีเขียวอ่อนๆนะคะ สวยมาก เดี๋ยวตัดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ ขออนุญาต เพื่อนๆชิมให้ดูนะคะ ฝรั่งไต้หวันตอนนี้ในตลาดก็มี สายพันธุ์เยอะมากนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ ดูรูปทรงนะคะ อันนี้ผิวเขาเนี่ยนะคะ ถ้าผิวมีรอยตั้งแต่ ตอนเล็กๆอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ฝรั่งเนี่ย ใบเขาจะหนาแล้วก็คมเนี่ยเห็นไหมคะ เวลาใบสัมผัสกับผิวแบบเนี้ย มันจะมีรอย เห็นไหมคะ มีรอยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้าเป็นรอยแล้วก็เป็นเลย เป็นยาวเลย เพราะฉะนั้น ส่วนตัวเนี่ยจะเดิน ลูกไหนที่จะเอาไว้เนี่ยจะเก็บ ใบล่างทิ้งออกหมดเลย ไม่ให้มีใบ มาสัมผัสกับลูกนะคะ มันก็จะทำให้ผิวมันสวยตั้งแต่แรก ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าผิวไม่สวยก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีรอยแล้วคือมีรอย ยาวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกไหนเนี่ยค่ะ ลูกไหนที่เราคิดว่าเราจะเอาไว้เนี่ย เราก็จะเด็ดใบล่างออกเลย พยายามไม่ให้มีใบอื่นๆมาเสียดสี ไม่งั้นเป็นรอยหมดนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูก็ได้ค่ะ ถ้าไม่เก็บออก มันจะเป็นรอยนะคะ ไม่สวย โอเค อันนี้สำหรับฝรั่งเนาะ มันมีหลายสายพันธุ์ ความอร่อยความชอบก็ แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะ เหมือนมะม่วงเงี้ยค่ะ มะม่วงมีตั้งไม่รู้กี่สายพันธุ์นะคะ บางคนก็ชอบพันธุ์หนึ่ง บางคนก็ไม่ชอบพันธุ์หนึ่งเนาะ มันเป็นแบบนานาจิตตังมาก สำหรับเราส่วนตัวปลูกฝรั่งแดงมา อันนี้น่าจะเข้าปีที่5แล้วนะคะ ก็เริ่มปลูกด้วยพันธุ์ ชีกัวป่าเลอร์นะคะ หรือแตงโม แล้วก็พันธุ์นี้ค่ะ เจินจูหง เริ่มปลูกด้วย2พันธุ์นี้นะคะ แล้วก็ ปีที่แล้วก็เริ่มมีหงเปาสือ มีเฟิ่นหงมี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะชิมให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ขออนุญาตกัด คำใหญ่ เพื่อนๆดูเนื้อนะคะ ฟู แล้วแบบหวานนะคะ หวานจริงๆ หวานแล้วก็ มันมีกลิ่นหอมๆ หอมอ่อนๆอ่ะ มันจะแตกต่างจากเวลาที่เรากิน ฝรั่งพันธุ์แตงโม แตงโมคือกินแล้วมันจะแบบ หวานอมเปรี้ยวรสชาติมันจะเข้มข้นจัดจ้าน อร่อยเหมือนกัน แต่อีกแบบนึง แต่อันนี้จะเป็นแบบละมุนละมุนหวานหวานหอมหอมอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ว่า อันนี้เหมาะกับ ผู้สูงอายุ เนื้อนิ่มๆหน่อยเนี่ย ดีมากเลยเนื้อเขาฟูแล้วก็ ไม่กรอบมากจนเกินไปนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แบบว่านิ่มเหมือนฝรั่งสุกนะคะ อร่อย อันนี้ โดยส่วนตัวชอบ ทุกพันธุ์ที่เรามีตอนนี้เราชอบอันนี้ที่สุดรสชาตินะคะ มันหอมแล้วก็หวานแล้วกินแล้วแบบ นี่นะคะ มีเมล็ดนะคะ พันธุ์นี้มีเม็ด แล้วก็จริงๆรูปทรงเขาจะออก หยดน้ำถึงออกกลม ส่วนใหญ่จะเป็นกลมมากกว่านะคะ ถ้าเป็นแตงโมจะแบบเป็นรูปหยดน้ำชัดเจน นะคะ ก็ประมาณนี้ อร่อย อร่อย ส่วนตัวชอบอันนี้เลย อร่อย นะคะ พยายามจะกัดให้เห็นเม็ดนะคะ มันยังไม่ถึงเม็ดสักที เราชอบพันธุ์นี้เพราะว่า อร่อยด้วยแล้วก็ ดก ไม่ทิ้งลูกเลยนะคะ ติดลูกเยอะ ดก ใบก็แข็งแรงสวยงามนะคะ เนี่ย ชอบมาก ส่วนตัวก็คือขยายจากต้นแม่ที่ตอนแรกเรามีต้นแม่ของพันธุ์นี้นะคะ แค่3ต้นเองนะคะ แล้วก็ทำกิ่งขยายมาเอง ตอนนี้ลงได้แถวหนึ่งนะคะ ได้30ต้น นะคะ แล้วก็ ยังต้องทำต่อ เพราะว่าเหลือเนี่ยค่ะ แถวว่างๆ ตรงนี้ได้อีก30ต้นเพื่อจะลง พันธุ์นี้นะคะ ก็ยัง ไม่เสร็จสักทียังไม่มีเวลามาตอนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเนี่ยค่ะ เก็บกิ่งกระโดง สวยๆ เอาไว้ตอนขยายนะคะ ชอบ มากนะคะ อันนี้ เจินจูหงหรือชมพูพันทิพย์นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่เคยชิมหรือ คิดว่าเป็นยังไงก็คอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะนานาจิตตังนะคะเพื่อนๆไม่ได้มี ส่วนในการ ทำกิ่งหรืออะไรขาย เพราะเราไม่ได้ขายกิ่งพันธุ์อะไรเลยนะคะ พันธุ์อื่นๆก็อร่อยแต่มันแตกต่างกันนะคะ มันจะมีความรายละเอียดแตกต่างกันเนาะ นี่ชมพูพันทิพย์เราพยายามจะกัดให้ถึงเม็ดนะคะ ลูกเดียวอิ่ม นี่นะคะ ต้นหนึ่งก็ห่อได้เยอะอยู่นะคะ ทยอยห่อ ของเราจะทำแบบทยอยห่อไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้ทำเป็นรุ่นๆ เพราะว่าฝรั่ง เวลาเราแต่งกิ่งเขาก็แทงยอดแทงดอกติดผลมาเรื่อยๆ เราก็ทยอยห่อไปเรื่อยๆ ก็จะมีผลห่อตลอดทั้งปีนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูชมพูพันทิพย์นะคะ เจินจูหงหรือเจินจูแดงค่ะ อยากมีลูกเยอะๆเหมือนกันนะคะ จะได้เอาไว้ขาย เพราะเวลาลงใน Facebook ของส่วนตัวนะคะ ลงเพื่อนๆก็มาจองกันขายไม่ทันนะคะ คือมีลูกไม่ทันขายอะค่ะ ทำผลิตไม่ได้นะคะ ยังต้นยังไม่เยอะขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ตั้งใจทำนี่คือฝรั่งแดงที่สวนที่ตั้งใจทำคือตั้งใจจะทำเพื่อขายลูกเนี่ยค่ะ ไม่ได้จะทำกิ่งขายนะคะ ก็ประมาณนี้ โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ ลองหามาปลูกนะคะทุกคน อันนี้ชมพูพันทิพย์ค่ะ อีกพันธุ์หนึ่งที่อร่อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตาม Baan SinnSonn ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ